สวัสดีครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับทางช่องหลักซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆก็ มีคำถามนะครับเกี่ยวกับรถ2จังหวะกันสักนิดนึงนะ คำถามถามว่าถ้าหากว่าเรายก port ไอเสียนะครับมากเกินไปหรือว่าการขยาย port ไอเสียขยายมากเกินไปนะครับอาการรถจะเป็นอย่างไรนะนะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันสักนิดนึงนะครับระหว่างคำว่า ยก port หรือว่าขยาย port หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับใช้คำว่ากับอีกอย่างหนึ่งนะก็คือนะครับการ ขัดรื่นและไอเสียนะครับ ที่พูดมาเนี้ยมันคนละอย่างกันนะครับเพื่อนๆเอานะครับอันดับแรกเลยเรามาพูดถึงเรื่องของ การยกช่อง port ไอเสียนะ ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือเสือสูบของรถ2จังหวะนะในเสือสูบรถ2จังหวะนะครับจะประกอบไปด้วย อันนี้ช่องทางเข้าของ ID นะครับช่องทางเข้าของ ID มันจะไปโผล่ออกตรงนี้นะครับไอช่องเล็กๆพวกนี้นะครับช่องเล็กๆที่อยู่โดยรอบนี้เขาเรียกว่า port ID นั่นเองนะครับหรือว่าช่อง port ID นะ ส่วนไอ้รูใหญ่ๆเริ่มเทิมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เขาเรียกว่า port ไอเสียอันนี้ port ไอเสีย นะครับพี่น้องนะครับอันนี้รู้จักแล้วนะ port ID หรือว่า port ไอเสียนะครับเพื่อนๆนะดูกันไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันสักนิดนึง นะ คำว่าการยก port ไอเสียนะครับคำว่าการยก port ไอเสียนะครับ เราดูตรงนี้นะครับตรงนี้ด้ามไขควงก็แล้วกันตรงนี้ขึ้นมาด้านบนอันนี้ port ไอเสียนะที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าตรงกลางกล้องอันนี้ port ไอเสียนะ คำว่ายก port ไอเสียนะครับคำว่ายก port ไอเสียก็คือการขยายขึ้นด้านบนนะครับการขยายขึ้นด้านบนเขาเรียกว่ายก port ไอเสียนะครับถ้าออกด้านข้างเขาเรียกว่าขยายนะครับขยายให้กว้างนั่นเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการยก port ไอเสียก็คือการขยายขึ้นสู่ด้านบนให้มันเยอะนะครับ บางท่านนะครับอาจจะเข้าใจว่าการขยาย port ไอเสียแล้วนะครับจะทำให้รถของเราวิ่งดีขึ้นนะครับมันแมนบอพี่น้องนะครับฟังดีๆนะครับ เพื่อนๆสงสัยมาก็ทำคลิปมาตอบกันแล้วกันนะครับ เรื่องของการยก port ไอเสียยกแล้วมันจะวิ่งดีไหมล่ะ นะครับช่วงท้ายคลิปมันมีคำตอบให้มีสรุปงานให้อย่างชัดเจนนะ อันนี้นะครับเมื่อกี้เราได้พูดไปเรื่องของการขยาย port ไอเสียขึ้นสู่ด้านบนแล้วใช่ไหม กับคำว่าขัดรื่นนะครับขัดลื่นไอเสียมันต่างกันนะ การขัดลื่นไอเสียนะครับการขัดลื่นไอเสียก็คือการขัดทำความสะอาดช่อง port หรือว่ารูท่อไอเสียนี่แหละนะครับรูท่อไอเสียโอ้ยส้นกองอีกแล้วพี่น้องนะครับ การที่เรานะครับมาขัดทำความสะอาดช่อง port ไอเสียมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องถอดเสือสูบก็สามารถทำได้ นะครับเพียงแค่ท่านถอดท่อไอเสียออกนะครับเอากระดาษทรายมาลูบๆขัดๆถูๆเนี่ยนะครับแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมันเช็ดออก นะครับถูขัดให้มันเงาแวบเหมือนกระจกเลย ยิ่งดีนะครับเพราะว่า คำที่เขาบอกว่าการขัดรื่นไอเสียนะครับการขัดรื่นไอเสียก็คือนะครับการทำความสะอาดออกเวลาที่ไอเสียมันคายออกมานะครับมันจะได้ไม่มาสะดุด นะครับมันจะได้ไม่มาสะดุดไม่มา เสียเขาเรียกว่าเสียความเร็วในการไหลออกเพราะขี้เขม่าพวกนี้นะครับดังนั้นเขาก็เลย ได้ทำการนะครับขัด ลื่นหรือว่าขัดทำความสะอาดช่อง port ให้ไอเสียมันไหลออกมาลื่นๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านอันนี้เข้าใจแล้วนะระหว่างยก port กับขัดลื่นนะครับมันคนละส่วนคนละอย่างกันนะ แค่โดยปกติแล้วรถของเราที่เราใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าท่อไอเสียไม่ตัน ถ้าท่อไอเสียไม่ตันนะครับเอามาขัดลื่นไอเสียเนี่ยทำความสะอาดกรองอากาศรถมันก็จะวิ่งดีแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆนะครับแต่นะครับถ้าเราย้อนกันกลับมาที่เรื่องของการยกช่อง port ไอเสียเนี่ยถ้าหากว่า เรายกช่อง port ไอเสียขึ้นเยอะๆนะครับ มันจะทำให้กำลังอัดรถของเรามันลดลงไปกำลังอัดหายกำลังอัดตกนั่นเองนะถ้ายกพลาดนะครับจริงๆแล้วในขั้นตอนของการยกช่อง port ไอเสียนะครับ ในขั้นตอนของการยกช่อง port ไอเสียเขาจะมีสูตรแต่งนะครับใน เขาเรียกว่าในร้านที่เขารับแต่งรถเนี่ยเขาจะมีสูตรแต่งนะครับลูกเท่านี้นะครับ ไอเสียจะขยายไปเท่าไหร่จะใช้ ท่อไอเสียแบบไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ ID จะยกขึ้นเท่าไหร่ ID จะขยายออกข้างละเท่าไหร่นะมันจะมีสูตรมีสเปคของเขานะครับแต่ว่าถ้าว่าเรามายกเอาดื้อๆเลยนะครับมันไม่ทำให้รถของเราวิ่งหรอกนะครับเพราะว่ามันจะไปสูญเสีย ID นะครับเพื่อนๆมันสูญเสีย ID ได้อย่างไรนะ อ้าวเบิ้งมุมนี้พี่น้องอ้าวเบิ้งมุมนี้เบิ้งมุมนี้มุมนี้ก็แล้วกัน ซ้ายคือ port ไอเสียขวาคือ port ID นะซ้าย port ไอเสียขวา port ID ให้ดูตรงนี้ว่าถ้าหากว่าเราไปทำการขยายช่อง port ไอเสียแล้วที่ผมบอกว่า ทำให้มันสูญเสียกำลังอัดมันสูญเสียใดจังใดเนาะพี่น้องนะครับคนอาจจะสงสัยอ่ะนะครับถ้าหากว่าเราเบิ่งจังซีเบิ่งแบบนี้นะครับเราเห็นได้ว่านะครับ port ไอเสียมันอยู่สูงกว่า ID ในขณะที่ลูกสูบมันอัดอากาศขึ้นมานะครับวาล์ว ID ถูกปิดไปแล้วนะครับวาล์ว ID หรือว่า port ID ถูกปิดไปนะครับนี่ port ID เวลาลูกสูบเลื่อนขึ้นมา หัวลูกสูบกับแหวนเนี่ยจะมาปิด port ไอดีแต่ว่ามันบ่ทันได้ปิด port ไอเสียเวลามันอัดอากาศขึ้นมาเนี่ยมันจะสูญเสียไป นะครับมันจะสูญเสียกำลังอัดไปตรงนี้แหละอ้าวเบิ่งบ่ออกแม่นบ่นะครับนี่ลูกสูบยัดเข้าไปพี่น้องลูกยังกระซังใส่ไปซะก่อนอ้าวนะครับดูดีๆในขณะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาเนี่ยนะครับเนี่ยในขณะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมาเห็นไหม port ไอดีถูกปิดไปแล้วนี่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 เห็นไหม port ไอดีถูกปิดไปนี่ตรงปลายนิ้วนี่ตรงปลายนิ้วนี่พี่น้องนะครับนี่ นะครับลูกสูบอัดอากาศขึ้นมาปั๊บ port ไอดีปิดไปแล้วนะครับกำลังจะอัดอากาศขึ้นมาเนี่ยเห็นบ่ฮู้โซโวอยู่บ้านพี่น้อง บ่ให้มันสูญเสียกำลังอัดได้อย่างใดนะครับเวลามันอัดอากาศขึ้นมา กว่าที่ลูกสูบมันจะมาปิด port ไอเสียเนี่ยถ้าหากว่าเราขยายขึ้นมาอีกเนี่ยกว่าที่ลูกสูบมันจะวิ่งมาปิดเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่กำลังอัดอยู่เท่าไหร่มันเหลือพื้นที่กำลังอัดอยู่นิดเดียวเห็นไหมนะครับจากตรงเหนือ port ไอเสียขึ้นมาก็คือพื้นที่ให้มันอัดอากาศเนี่ย ถ้าหากว่าเราไปขยายออกปั๊บนะครับ ไปขยายผิดเนี่ยนะครับเป็นไงล่ะกำลังอัดมันตกไหมเพราะว่า ในช่วงที่มันอัดอากาศขึ้นมานะครับมันอัดอากาศหรือว่าอัดไอดีขึ้นมาเพื่อที่จะจุดระเบิดเนี่ยมันสูญเสียไปกับ port ไอเสียในช่วงที่เขาเรียกว่า overlap หรือว่าการกวาดล้างไอเสียเนี่ยมันสูญเสียไปจากตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันก็เลยทำให้กำลังอัดของเราตกนะครับกำลังอัดตกก็มีค่าเท่ากับเครื่องหลวมพิจารณาเอานะครับทีนี้ เราจะสังเกตได้ว่านะครับเมื่อรถที่มีขนาด CC สูงๆนะครับเมื่อรถที่มีขนาด CC สูงๆนะครับ เราสังเกตได้ว่า NSR เขาจะมี RC valve เข้ามาควบคุมไอเสียนะครับ KR ก็มี KBPS นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Yamaha ก็ YPVS นะครับเขาว่า Suzuki เป็นอย่างน้อยจื่อบ่ได้พี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับคือนะครับเวลาที่นะครับรอบเครื่องต่ำๆเนี่ยวาล์วมันจะปิดไอเสียอยู่ครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับมันจะปิดไอเสียอยู่ครึ่งหนึ่งเพื่อ ไม่ให้กำลังอัดมันสูญหายไปนั่นเองนะครับในรอบที่สูงๆขึ้นมาวาล์วมันก็จะเปิดนะครับเพราะว่าอากาศมันแรงดูดมันเยอะนะครับรอบสูงแรงดูดเยอะดูดอากาศเข้ามาเยอะจุดระเบิด พอจุดระเบิดปั๊บอากาศขยายตัวนะครับ มันจะต้องเปิดให้ไอเสียไหลออกทันนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือนะครับในรถที่ เป็น CC สูงๆแล้วก็ นะครับเป็นรถที่ port ไอเสียขนาดใหญ่เขาก็จะมีวาล์วมาควบคุมแต่ว่ารถของเราเนี่ยนะครับ ไม่มี port รถของเราไม่มีวาล์วมาควบคุมไอเสียนะครับรถของเราไม่มีการควบคุมไอเสีย การไหลของไอเสียดังนั้นเราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรล่ะถ้าหากว่า port ไอเสียเราใหญ่นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูว่า ภายในท่อไอเสียสมมุติว่าจากตรงนี้ไปเป็นท่อไอเสีย ภายในท่อไอเสียเขาก็จะมีพักไอเสียอยู่นะครับมีพักไอเสียอยู่หรือว่าภายในท่อไอเสียมันจะเป็นท่อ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 น กั้นไว้นะครับกั้นไว้ทำไมกั้นไว้เพื่อไม่ให้นะครับไอเสียเนี่ยมันลอดออกมานะครับพอไอเสียมันลอดออกมาปั๊บตัวพักไอเสียเนี่ยมันจะกักไอเสียไว้ไอเสียตัวนี้มันก็จะไปต้านไว้นะครับต้านไอดีที่จะเข้ามาเนี่ยต้านไอดีไว้ไม่ให้มันไหลออกมาทางพอร์ตไอเสียเยอะ นะครับดังนั้นรถที่ไปทำการ ใส่ท่อโล่งนะครับใส่ท่อโล่งหรือว่าทะลุทะลวงเอาแผ่นกั้นท่อออกเยอะเนี่ยนะครับรถมันจะวิ่งไม่ออกไม่มีกำลังเพราะว่ามันสูญเสียกำลังอัดไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่าน ดังนั้นในสูตรท่อไอเสียแต่งท่อไอเสียสนามเขาจะมีการคำนวณมาอย่างดีเลยนะครับว่าแรงจุดระเบิดจุดปั๊บอากาศขยายตัวขึ้นไปเท่าไหร่แล้วคายออกมาจาก port ไอเสียมาถึงพักเนี่ยนะครับมันจะต้องรองรับไอเสียได้เท่าไหร่นะครับมันถึงจะไม่ต้านเกินไปหรือมันถึงจะไม่สูญเสียกำลังอัดเขาคำนวณมาเรียบร้อย นะครับแต่ว่าถ้าเราไปปรับแต่งเองผิดสูตรวิ่งไม่ออกเลยนะเกี่ยวกับท่อไอเสียเนี่ยนะครับเพราะว่ามันมีผลต่อกำลังอัดนะครับในรถ2จังหวะนะเอานะครับก็นี่แหละที่ถามมาก็น่าจะเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆว่าถ้าหากว่าเราไปยกช่อง port ไอเสียขึ้นเยอะนะครับมันก็มีค่าเหมือนกันกับ จังหวะ overlap ของรถ4จังหวะนั่นเองนะครับการคายไอเสียนะครับถ้าเราตั้งวาล์วชิดเนี่ยนะครับมันจะสูญเสีย ID กำลังอัดมันจะตกนะครับในรถ4จังหวะนะครับถ้าเราตั้งห่างกำลังอัดมันจะได้เยอะนะครับอันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาปรับปรุงใช้ก็แล้วกันคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ